Next Mama Mama Mini Pizza นะ Kleine Pizza เนาะ
Lahmacun.
Lahmacun.
Ja, okay. Machen wir.
Next Mal เนาะ
Ja, live.
ย่าไปล้างมือเลยเด้อพี่น้อง อืม nicht warm, oder?
Doch.
อืม Mama will. Ja, last one. Ja. Onkel, alles, alles gut, Mama. ของเนี่ยมาวางแนวขีดพี่น้อง มามาโอเพ่นนอกนะ ข้าวพี่น้องใกล้สุกแล้ว เพื่อ Wie lange?
Das einmal umdrücken.
Mama, ich mag hier weg, oder?
Hä?
Hier, keiner mag weg, oder? คือซี่คือกันเนื้อชุบนมปังบ้านเฮาแหละพี่น้อง พี่น้อง หน้ามือ ist Deutschland
Spargel.
Spargel หน่อไม้ฝรั่งสีขาวพี่น้อง หนึ่งว่านะสุกนี่เลยจ้าทอด เนื้อได้จ้านี่ Schon fertig, nochmal so. มาเบิ่งพี่น้องยาเราสิเฮ็ด ซอสราด ใส่เนยแล้วพี่น้อง เท่าใส่เนย ใครอยากทำก็จำสูตรนี้ไปเฮ็ดกินได้เด้อจ้ะ ขอบอกว่าแอนมากที่สุดคือเมนูนี่เลยนะจ้ะ ยาฝ้าวเฮ็ดให้กินเลยยัน ฟิน ยาโกซินมา อืม
Gut, noch die Sahne dazu.
อืม เอาสิละลายเนยนะพี่น้อง พุตตา
Butter.
แล้วก็สิใส่วัดน้ำมือมามา
Mehl.
แม่แป้งข้าวโพดเนาะจ้ะสองช้อนเนาะจ้ะแม่เม็ดเม็ดเมิดเมิดแป้งอะไรพี่น้องมันก็สิคนให้เข้ากันนะพี่น้อง Und, und,
Öl
warte.
und die anbraten.
Hier fertig.
Das bereite.
เชื่อมามา
Ja.
ถามว่าเนยจะพ่อแล้วบ่พ่อแล้วฉันมองหันใส่แอนเขาก็เก็บตู้เย็นมาอย่างพี่น้องมาลงหลุมลืมลืมแล้วเมาหยอกแล้วพี่น้องไอ้ยาเขายังมาลงลืมเลยจ้ะแล้วก็สิขวดเนยหอมกับแป้งเนาะจ้ะ Sausage Name.
Ja, es ist in Soße.
Ja?
Ist in Soße.
Sauce, Sauce.
Sauce, ja.
ซอสจ้ะพี่น้องขัวเนยหอมแล้วว่ะพี่น้องชิมิเวปิดไฟปิดไฟว่าวันวันฮัทมาซอสมามา
Hä?
วันมาที่อินใจ
Erst Wasser und dann kommt die Soße.
เนยกับแป้งบ่ออกจากลูกกลมๆแล้วพี่น้องเราขัวซอสขัวอันขัวเนยกับแป้งให้หอมนะพี่น้องปิดแล้วจ้ะเราเสียวน้ำเราเสียวน้ำหนึ่งหนึ่งอันหนึ่งมันฝรั่งเราจะมาใส่เลยพี่น้องเออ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 ฮ้อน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 ไปซอยแล้วว่าไงมันฮ้อนพี่น้อง Nochmal, oder Mama? Sort, sort, ich will sort mehr. Was Name, Mama?
Sahne.
Sahne. Kaiser means, oder?
Milch, ja.
นมพี่น้อง นมสด เอาเจ้าน้ำน้ำหนึ่ง น้ำใหม่ฝรั่งมาใส่อีกพี่น้อง มันสิหอมแล้ววะ เนี่ย อืมมามา Mama, drei Monate oder in, in Türkei?
Zweieinhalb. Genau.
Zweieinhalb. Genug. นะ so schwer นะ Türkei เขาคอยถามแล้วว่า
Keine Kinder, schwer.
เราสิตีแป้งให้แตกพี่น้อง Hier alles fertig. Oder Max an, Max
Mach,
Sugar.
machen das Salz später
Mhm.
und Pfeffer
Pfeffer.
und noch den Muskat. Das da.
เราว่าเราใส่ซิม
Nein, kein Zimt.
ไงขายซิม
Muskat.
What is it, Mama? Show show here. อย่าบ่แม่นซิมพี่น้องอย่าแม่นอิหยังละผงเพิ่นนั่นล่ะ Keine Sim.
Keine Zimt. Das ist kein Zimt. Zimt ist hier. Das ist ein Zimt.
นี่จังซิมพี่น้องอัน อัน
Ja, das ist Muskat.
มุสกาอย่าแม่นอิหยังล่ะมุสกาเนาะพี่น้อง เราสิใส่ลงไปพี่น้อง เอาสิใส่อันพริกไทยแล้วว่าแล้วก็มุสกาแล้วก็เกลือเนาะพี่น้อง ผู้ใดอยากเฮ็ดกับลองเฮ็ดเบิ่งนะจ๊ะสูตรนี้ขอบอกการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าแซ่บจ้ะ ว่าซั่นเราบ่มาฮอดเราบ่ได้เฮ็ดสู่แอนกินดอกนะพี่น้องแอนมาก สุดยอดแล้วบรรดาบรรดาอาหารเรานะจ๊ะ กับมีหลายเมนูพี่น้องเดี๋ยวข้อยก็สินำเสนอให้ไปเบิ่งเรื่อยๆพี่น้อง แล้วก็สิตั้งไฟอ่อนๆนะจ๊ะ เคี่ยวให้เนยกับมันแป้งครับ มึงแล้ว แล้วหมุนนั่น ใส่พริกไทยพี่น้อง ใส่พริกไทยลงไปแล้ว มันสิหวานหอมพี่น้องบอกรสชาติบ่ถึก แซ่บจ้ะ ซอส
Soße.
เกลือบาดนี้พี่น้อง สบายสต็อปมามาสเกลือเค็มเค็ม จากปัญญาเข้มเข้มเนี่ยสิเปิดหมอยเบิ่งพี่น้องฟึ่มเข่าแล้วก็สุกเรียบร้อยแล้ว Sugar bisschen. อืม
Das ist nicht, das Zucker ist drin. Fertig.
Probier mal.
Moment.
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง บ่แล้วพี่น้องแล้วตีคือเก่า มามาปะเพีย
Nein, du probier mal.
ต้องให้อันซีมึงพี่น้อง Lecker.
Was fehlt?
Ich weiß nicht, Mama probier. ข่อยก็แซ่บแล้ว ช่วงช่วย lecker Mama. Nicht sagen ne. Bitte. Ne? Mama, viel ne? Ah, ja.
Salz.
Bisschen ne?
Ja.
แซ่บพี่น้องสูตรนี้ขอบอก เรียบร้อย fertig ไปลองชิมของเราอีกก่อนพี่น้องแป๊มมามาโมเมนต์เนื้อทอดก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องมันเออหน่อไม้ฝรั่งก็เรียบร้อยพี่น้องอายออกหวนหวนๆนั่นจ้ะเตรียมจัดจานขึ้นโต๊ะพี่น้องแล้วแล้วพี่น้อง หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้เนาะจ้ะน่าอร่อยไหมจ้าเนาะจ้ะจะเสิร์ฟเนี่ยเพิ่นว่าเพิ่นให้แอนเน็ตลูกชายเพิ่นถ้วยใหญ่เนาะจ้ะพี่น้องมามามามีเทียอุ่นกาเบอร์อุ่นเดียวเนาะ นะ
Äh, mit Gabel. Hm? Gabel mit Messer, ja.
กาเบอร์มิดเมส
Mhm. Keine Löffel.
โอเค
Wo Papa ja?
ฮะ
Papa.
ป้าป้า
Mhm.
พี่น้องอันนี้ให้ให้พ่อเนาะจ้ะเสร็จแล้วของป้าปาเนาะจ้ะพร้อมเสิร์ฟของแอนก็เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องเมนูนี่วัดนามือนะมามา
Hm?
วัดนามือนะ
Spargel.
สปาเกตเนาะจ้ะพี่น้องจานนี้มาเด้อพี่น้องมามากินน้ำแอนนะจ้ะเรียบร้อยแล้ว Mama, hau hier. Ich mag in dem Tisch. Schön. นี่จานของยาพี่น้อง จานของแอน เรียบร้อยเบิดแล้วจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ มามาซัก Auf Wiedersehen bye bye สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า